สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำล้อเลื่อน ที่วางถังแก๊สด้วยพัสดุเหล่านี้ อันนี้คือกระดาษที่จะปูพื้นนะครับ อ่าลุงตุ้ยจะใช้ลายนี้เป็นกระดาษหุ้มนะครับอ่าแล้วก็ อ่าล้อเลื่อนล้อเลื่อนแบบนี้เพื่อนๆ อ่าลุงตุ้ยซื้อมามันหมุนได้เนี่ยสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะ มันจะมีหลายแบบบางทีเลื่อนแบบตรงๆอย่างนี้ก็ได้ แต่ลุงตุ้ยจะใช้แบบหมุนรอบตัวนะครับ ทั้งหมดสี่ล้อนะครับ อ่าสี่ล้อแบบนี้นะอ่า ต่อไปก็เป็นพวกอุปกรณ์ เสริมเล็กๆน้อยๆก็คือ น็อต นี่ลุงตุ้ยจะใช้ใช้น็อตตัวนี้ใส่เข้าไปในนี่แบบนี้นะ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไป แบบนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะอ่า ทั้งหมดอ่ะ นี่ใส่ให้หมดทุกรูเลยแบบนี้นะครับ มันจะแข็งแรงนะครับ ที่สำคัญก็คือไม้ไม้อัดอันเนี้ย อ่ามันต้องหนาดีมันจะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเพื่อนไปใช้ไม้อัดบางๆ มันก็จะอ่อน อย่างนี้มันจะแข็งมากเลยนะครับอ่าไม้อัดตัวนี้ลุงตุ้ยจะใช้ไม้อัดเนี่ยนะกว้างสามสิบสองเซนยาวสามสิบสี่เซนนะครับ มันเป็นไม้อัดที่ ที่ลุงตุ้ยไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ว่าจะเอามาทำประโยชน์ตรงนี้นะครับ ด้วยการใส่ล้อเข้าไปแบบนี้นะ นี่เข้าไปสี่มุมแบบนี้เลย นี่เห็นไหมเพื่อนๆแบบนี้นะอ่า นี่ลุงตุ้ยเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับอ่านี่ติดสี่ล้อแบบนี้นะ หน้าตามันจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลย เพื่อนๆก่อนอื่น เราก็ต้องหุ้ม เอากระดาษลายหุ้มหุ้มกระดาษแผ่นนี้ก่อนนะครับอ่าให้มันออกมาสวย เพื่อนๆจะใช้ลายแบบไหนก็ได้นะแต่นี้ลุงตุ้ยมีลายไม้แบบนี้อ่านี่ลายไม้แบบนี้ นะครับนี่ก่อนอื่นเราก็ วางตัวนี้เข้าไป เพื่อนเราดูลายเราจะเอาขวางหรือ หรือตามยาวก็ได้แล้วแต่ที่เราจะต้องการนะครับ แต่ลุงตุ้ยจะเอาลายเอาขวางแบบนี้นะ นี่ขวางแบบนี้นี่แบบนี้ โอเคแบบนี้ แล้วเราก็หุ้มปิดมาให้หมดเลยนะครับ หุ้มไปทั้งอันเลยนะครับ แล้วเราก็ ตัดไปอีกอันหนึ่งก็คือ สามสิบสองแล้วก็วัดจากตรงนี้ไป สามสิบสองเซนนะครับนี่สามสิบสองก็คือประมาณนี้ เอาคร่าวๆก็ได้นะครับเอาเผื่อไว้อย่างนี้นะอ่านี่ตัว โอเค อันดับต่อไปเราก็ลอกกาวตรงนี้ออกนะครับนี่กาวตรงนี้ นี่เพื่อนนะ <coughs> นี่เมื่อเราทำได้เรียบแบบนี้แล้วเพื่อนเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ล้อเข้าไปนะครับ อ่าด้านหลังนี้อ่าด้านหลังที่มันเป็นรอยพับนี้ เพื่อนเราก็ใส่ล้อเข้าไปข้างหลังนี้ก็ได้นะ นี่ นี่นะครับ อ่าให้มันเรียบ นี่ เพื่อนเห็นไหมนี่สวยเลย นะครับนี่ โอเค เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนเราก็เอาล้อ ลงไปวางแบบนี้เลยนะครับ อ่าล้อทั้งสี่ล้อเลย วางลงไป เพื่อนก่อนที่เราจะวางเนี่ยเราถ้าเราดูอันนี้เขาเรียกตามยาวอันนี้ตามขวางนะเราก็วางให้มันคล้ายๆกันนะเพื่อนเนี่ย นี่วาง อ่าเราอย่าให้ล้อมันเลยขอบไป นะครับเอาให้มันอยู่ในในในไม้นี้นะครับเราหมุนดู อันนี้ถ้าไม่เลยมันก็จะสวยนี่อย่างนี้นะ อ่า นี่นะครับ เราก็ เจาะลงไปสว่านเจาะเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อใส่อย่างนี้แล้ว เราก็ใส่แหวนเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าเอาแหวนลงไปแล้วก็ ขันน็อตเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก่อนก็ได้ เนี่ย เพื่อนเมื่อเราขันสี่ตัวแน่นแบบนี้แล้วนะมันจะแข็งแรงมากเลยเห็นไหมเพื่อนอย่างนี้นะน็อตตัวนี้มันจะยึดได้สี่มุมนี่มันจะแข็งแรงมาก นี่แล้วล้อมันก็จะหมุนดีด้วยเห็นไหม เนี่ยเพื่อนลองดูนะอ่า ต่อไปเพื่อนก็ทำอย่างนี้ทั้งหมดสี่อันเลยนะครับ อ่าแล้วก็ดู เอออย่าให้มันเลยขึ้นไปเยอะนะครับ อ่าทั้งนี้ก็ นี่ อ่าอย่าให้มันเลยขอบออกไปแบบนี้นะให้มัน เนี่ยให้มันจะได้สวยถ้าล้ำออกไปมันจะดูไม่สวยนะครับแบบนี้ อ่า เพื่อนเห็นไหมครับ เราก็ได้ล้อเลื่อน เราก็ได้ล้อเลื่อนใช้ ใช้เองละนี่เพื่อนเห็นไหม อ่าดูนะ เพื่อนนี่ ตรงนี้น็อตมันไม่โผล่นะครับมันแค่เป็นรอยเฉยๆนะครับ อ่าปลายน็อตที่มันจะสุดขึ้นมาเนี่ยแต่มันไม่โผล่ไม่เป็นไรอันนี้ นี่ครับเห็นไหม อ่า เพื่อนเราก็ มีที่วางของ ใช้ได้อีก นะครับ เดี๋ยวเราเอาของหนักๆวางหรือไม่ก็ถังแก๊สเดี๋ยวลองไปเอาถังแก๊ส ถังแก๊สก็คือมันจะมีขาตั้ง จะอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบ แบบตั้งเลยก็ได้ไม่ต้องใช้ขาตั้ง นะครับอันนี้ก็ใช้ได้จะวางของอะไรก็ได้หนักๆและเลื่อนไปเลื่อนมาโดยที่เราไม่ต้องยกนะครับจะเอา ขาตั้งที่มันเป็นแก๊สปิกนิกนะครับ มันจะเป็นขาเหล็กขึ้นมาวางบนนี้แล้วเราก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาโดยที่เราไม่ต้องยกถังแก๊สปิกนิกเลยก็ได้นะครับหรือจะวางของหนักๆก็ได้แต่ก็ต้องดู น้ำหนักหน่อยนะครับไม่ใช่ไป ใส่ของที่หนักมากๆก็ไม่ได้นะครับล้อนี้ก็จะแข็งแรงมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันเป็นยางแล้วมันเวลาวิ่งมันจะเสียงมันจะไม่ดังนะครับถ้าเป็นพลาสติกเวลาวิ่งกระทบพื้นที่เป็นกระเบื้องมันจะดังกึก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 นะครับแต่อันนี้มันเป็นยาง ยางแข็งแข็งนิดนึงแต่ว่ามันไม่ดังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะใส่ อ่า ของอ่าเราจะใส่ถังแก๊สลักษณะไหนเราไปดูกันเลยเพื่อนๆนี่เมื่อเราวางถังแก๊สลงไปแล้วที่ขาโต๊ะแบบนี้นะ อ่าหรือจะของอะไรก็ได้ที่มันพอหนักพอประมาณนะครับแล้วเราก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้เห็นไหมครับ โอเคนี่ เห็นไหมครับ ก็สะดวกสบายสำหรับแม่บ้านนะครับจะเลื่อนไปทำกับข้าวตรงไหนอ่าล้อเลื่อนนี้หมุนไปได้รอบด้านเลยนะครับ นี่แบบนี้นะเพื่อนๆอ่าโอเค นะครับ อ่าเพื่อนๆคลิปนี้ ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆมีความสุขทุกๆวันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ